สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเสนอการนำเข้าข้อมูลนะคะ แล้วก็การจัดการชั้นข้อมูลนะคะ ซึ่งการนำเข้าข้อมูลนะคะ เราสามารถทำได้ ด้วย4วิธีนะคะ วิธีแรกนะคะ เราสามารถเลือกที่ Add Data นะคะ บริเวณ Toolbar ค่ะ จะปรากฏหน้าต่าง Add Data ขึ้นมานะคะ เราก็ เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการ จะนำเข้าข้อมูลค่ะ แล้วก็กด Add นะคะ เราจะเห็นว่านามสกุลนะคะ ของไฟล์นะคะจะเป็น shp นะคะ Add นะคะ ก็จะปรากฏข้อมูล ขึ้นมานะคะ ส่วนวิธีที่2นะคะ เราสามารถทำได้ โดยการไปที่แท็บเครื่องมือเมนูนะคะ เลือกไฟล์ค่ะ Add Data ค่ะ ก็จะปรากฏหน้าต่าง Add Data นะคะ เราก็เลือกข้อมูลที่เราต้องการจะเปิดขึ้นมาเลยค่ะ เลือกชนวิวนะคะ ส่วนวิธีที่3นะคะ เราสามารถทำได้โดยการคลิกขวาที่ Layer ค่ะ เลือก Add Data ค่ะ แล้วก็เลือกข้อมูลที่เราต้องการมา เราจะเลือกชนทานนะคะ เป็นข้อมูลของเส้นทางหลวงจังหวัดชลบุรีค่ะ แล้วก็ Add เข้ามาเลยค่ะ ส่วนวิธีสุดท้ายนะคะ เราสามารถทำได้โดยการเปิดจากแคตตาล็อกค่ะ โดยไปที่โฟลเดอร์ Connection นะคะ คลิก Connect Folder ค่ะ จะปรากฏหน้าต่าง Connect to Folder นะคะ แล้วเราก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะ Connect เข้ามาค่ะ แล้วก็โอเค ก็จะปรากฏ เข้ามานะคะ โฟลเดอร์ที่เรา Connect เข้ามาเพื่อจะทำการเปิดของข้อมูลนะคะ ต่อไปค่ะ จะทำการไม่แสดงชั้นข้อมูลนะคะ เราสามารถทำได้ ในการที่เราติ๊กเครื่องหมายถูกหน้าชื่อชั้นข้อมูลออกค่ะ เห็นไหมคะ ข้อมูลจุดจะหายไป ข้อมูลเส้นก็จะหายไปเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนโพลีกอนของข้อมูลอำเภอก็หายไป แต่ถ้าหากเราจะต้องการแสดงชั้นข้อมูลนั้นๆนะคะ เราก็คลิกเครื่องหมายถูกหน้าชื่อชั้นข้อมูลค่ะ ก็จะปรากฏตรง Display Area ของเรานะคะ ต่อไปนะคะ การซ่อนสัญลักษณ์ของชั้นข้อมูลค่ะ เราจะทำได้โดยการ คลิก เครื่องหมายลบนะคะ ตรงหน้าชื่อชั้นข้อมูลนะคะ สัญลักษณ์ ที่จะแสดงมันก็จะหายไปเช่นเดียวกัน หรือว่าหากเราจะต้องการแสดงสัญลักษณ์ของข้อมูลนะคะ เราก็ทำได้โดยการคลิกหน้า ชื่อของชั้นข้อมูลนะคะ ตรงเครื่องหมายบวก สัญลักษณ์ก็จะปรากฏขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการลบ ชั้นข้อมูลออกจาก Table of Content นะคะ เราจะทำได้ด้วยการ คลิกที่ชื่อ ของชั้นข้อมูลนะคะ คลิกขวาค่ะ แล้วก็เลือก Remove นะคะ ชั้นข้อมูลของเราก็จะหายไป หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ คลิกที่ Layer อันนี้ก็กด Remove ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนชื่อของชั้นข้อมูลนะคะ เราจะทำได้ด้วยการคลิกขวาที่ชื่อชั้นข้อมูลค่ะ เลือก Property จะปรากฏหน้าต่าง Layer Property นะคะ เลือก General ค่ะ ตรง Layer Name นะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้ค่ะ อันนี้เป็น ชื่อถนนนะคะ แล้วก็พิมพ์ แล้วก็กดโอเคค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คลิกเบาๆค่ะ ตรงชื่อชั้นข้อมูล เราก็จะเปลี่ยนเป็นอำเภอ Enter ค่ะ แค่นี้เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อชั้นข้อมูลของเราได้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะเป็นการ เปลี่ยนสัญลักษณ์ให้กับ ข้อมูลของเรานะคะทำได้ด้วยการคลิกที่สัญลักษณ์ค่ะ ก็จะปรากฏหน้าต่าง Symbol Selector ขึ้นมานะคะ เราก็เลือกสัญลักษณ์ที่เราจะต้องการเปลี่ยน เราสามารถเพิ่มขนาดได้นะคะ แล้วก็โอเค อำเภอก็เหมือนกัน เราทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการเปลี่ยนสีให้กับ สัญลักษณ์ของเราค่ะ คลิกที่เดิมค่ะ แล้วก็ Color ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสี สีเส้นถนนเป็นสีเทานะคะ แล้วก็โอเค นี่ก็เหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะ เปลี่ยนเป็นสีเบจแล้วก็โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการให้สัญลักษณ์ของข้อมูลแผนที่นะคะ เราจะทำได้โดยการไปที่ อาจจะแบบ อันนี้เราจะใช้ข้อมูลของอำเภออย่างเดียวนะคะ ปิดข้อมูลถนนไปเลยค่ะ คลิกขวาที่อำเภอค่ะ เลือก property ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่ symbology ค่ะ จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะคะ ตรงโชว์นะคะ เลือก feature ค่ะ แล้วก็เลือก single symbol ค่ะ ตรง symbol ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้ ซึ่ง single symbol นะคะ ข้อมูลของแผนที่จะเป็นสีเดียวกันทั้งหมด เลยนะ apply ดูค่ะ ก็จะเห็นว่าเนี่ย แผนที่ของเรานะคะ จะเป็นสีเดียวกันทั้งหมด ไม่ได้แบ่งว่าเขตนี้สีนี้สีนี้นะคะ แต่ถ้าหากเราจะต้องการเราก็สามารถทำได้ไปที่ Category ค่ะ Unique Value นะคะ เลือกตรง Value Field นะคะ เลือกเป็น เอาเลือกอะไร เลือกอำเภอนะคะ ตรง Color Ramp นะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ ตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ add all value ค่ะ เราจะเห็นนะคะว่า เรา apply ก่อน จะเห็นว่าแต่ละพื้นที่นะคะ สีของ polygon นั้นๆก็จะแตกต่างกันออกไป ซึ่งตรงนี้เราจะสามารถแบ่งเขตได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็น Unique Value Many Field นะคะ ทำได้เช่นเดียวกัน เป็นอำเภอ Color Ramp เราก็เลือกสีเลยค่ะ Add all value ลองเปลี่ยนเป็น อำเภอนะคะ ไป apply ก็จะเหมือนกัน เราลืม add all value นะคะ ก็กด apply สีก็จะแตกต่างกันนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็น คำสั่ง Quantity นะคะ อันแรกเป็น Graduate Color ค่ะ ตรง Fill นะคะ Value เราจะเปลี่ยนเป็น Area ค่ะ ตรง Class นะคะ เราจะเป็น 7 เป็น 5 ค่ะ แล้วก็กด apply นะคะ เราจะเห็นว่าตรง graduate color นะคะ เราจะเห็นว่าบริเวณที่มีพื้นที่น้อยนะคะ สีจะอ่อน ส่วนบริเวณที่มีพื้นที่มาก สีจะเข้มนะคะ ต่อไปค่ะเป็น graduate symbol คือการเปลี่ยนสัญลักษณ์ ตรง fill นะคะ value เราก็เลือกเป็น area เช่นเดียวกันค่ะ template นะคะ เราสามารถเปลี่ยนรูปแบบของสัญลักษณ์ได้ค่ะ โอเค แล้วก็ลอง apply นะคะ โอเค Graduate symbol นะคะ เราก็จะเห็นว่าสัญลักษณ์นะคะ จะใหญ่ในบริเวณที่มีพื้นที่เยอะๆ ส่วนบริเวณที่มีพื้นที่น้อยๆนะคะ สัญลักษณ์แสดงจะเล็กค่ะ ซึ่งนะคะกลุ่มเรานะคะก็ขอจบการนำเสนอการนำเข้าข้อมูลเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ